สวัสดีกับหน้าหนาวนี้ที่หลายๆคนมีปัญหาหน้าเหี่ยวหน้าแห้ง ฝ้าเริ่มขึ้น กระถามหาค่ะ มันมีเคล็ดลับดีๆง่ายๆแนะนำสำหรับทุกคน มันบอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับดีๆที่แค่ฟังให้จบทำตามปัญหาหน้าเหี่ยวแห้งช่วงหน้าหนาวหายไป ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ มนเชื่อว่าหลายๆคนเจอปัญหาเหมือนมนค่ะ มีปัญหาหน้าแห้งเหี่ยว ใช้คำว่าแห้งเหี่ยวเลย เพราะว่าเวลาที่เราใช้เครื่องสำอางแล้วหน้าเราดูแล้วเหมือนไม่ซับเครื่องสำอาง เครื่องสำอางเอาไม่อยู่ในช่วงอากาศลมหนาว ผมปลิวแบบนี้ค่ะ เย็นจริงๆนะคะ มนบอกเลยว่ามนใช้นี่ร่วมกับเครื่องสำอางที่ใช้ปกติอยู่ค่ะ นิวเวียตัวนี้บอกก่อนเลยค่ะว่าตัวนี้ไม่ใช่งานสปอนเซอร์ไม่ได้แนะนำขายให้ไปซื้อเองที่เซเว่นได้เลย เพราะตัวนี้มนใช้ใช้ตั้งแต่วัยรุ่นตั้งแต่เริ่มแบบ เริ่มแบบมีความรู้สึกว่าอยากสวยอะใช้เลยบอกเลยว่าใช้เลยใช้ตัวนี้จริงๆใช้แล้วใช้ได้ทั้งตัวนะคะ ตั้งแต่ขอโทษนะคะ ตั้งแต่หน้ายันเท้า เพราะช่วงนี้เท้าจะมีอาการแตกเริ่มและเริ่มมีความแห้งแห้งชนิดว่าขนาดนี้ลมแรงจริงๆนะคะ ที่บ้านมนหลายๆคนที่บ้านไหนหนาวแล้วบ้างเอ่ยเวลาที่มนใช้หลังล้างหน้ามนจะทำแบบนี้มนจะใช้ร่วมกับวิซีค่ะปกติมนก็จะใช้ปกติอยู่แล้วคือใช้เครื่องสำอางปกติหลังจากนั้นก็จะลงวิซีเซรั่มเป็นปกติเพราะวิซีเซรั่มอ่ะตัวที่มนใช้อยู่เนี่ย นี่แกะใหม่เลยนะคะหมดพอดีวิซีเซรั่มที่มนใช้อยู่เนี่ยจะช่วยบำรุงผิวชั้นในชั้นกลางและผิวชั้นนอกในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแต่แต่เขาไม่ได้ล็อกความชุ่มชื้นของหน้ามนคือเอาไม่อยู่ในช่วงหน้าหนาวถ้าเป็นหน้าร้อนจะไม่มีปัญหาค่ะแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวปุ๊บ เครื่องสำอางตัวใดๆก็จะช่วยมนไม่อยู่เลยยกเว้นว่ามนใช้นิเวียตัวนี้นะ ลองไปหาซื้อดูที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านค่ะนี่มนซื้อจากเซเว่นมนซื้อมาไว้แบบนี้เลยนะคะใช้แบบใช้จริงใช้จังอะงานสปอนนี่สปอนนิวเวียจะต้องเข้าแล้วค่ะ <laughs> เข้าได้เพราะมนแนะนำจริงใครสนใจซื้อที่เซเว่นได้เลยบอกเลยว่าอยากให้ลองหลายๆคนที่มีผิวแห้งแนะนำให้ไปซื้อมาใช้เลยใช้ได้ดีจริงในช่วงหน้าหนาวค่ะขั้นตอนแรกของมนเลยนะใครที่อยากมีผิวหน้าชุ่มฉ่ำแล้วก็ชุ่มชื้นหลังล้างหน้าใช้แบบนี้เลยค่ะใช้วิตซีเซรั่มทาลงไปก่อนมีวิตซีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะนี้มนเพิ่งล้างหน้าแล้วก็ลงมาหนึ่งหยดทาให้ทั่วเวลาที่ทาวิตซีค่ะมันจะมีความรู้สึกว่าหน้ามนเงาขึ้นสังเกตได้เลยนะคะหลายๆคนที่ติดตามกันมา ใช้วิตซีซอกไปเลยค่ะตัวนี้จะช่วยกระชับ ให้เราแก่ช้าลงใช้ง่ายๆเลย วิธีการใช้ก็เนี่ยใช้นิ้วกลางนิ้วนางลูบเหมือนเดิมหลายๆคนที่ติดตามอยู่หลังจากเรารู้ว่าซึมไปแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้นิเวีย นิเวียที่เราใช้อยู่นี่ค่ะ นี่นะ แห้งซึมเลยค่ะ นี่ แล้วถ้าเป็นหน้าหนาวมันก็จะป้ายเพิ่มไป เขาช่วยล็อกความชุ่มชื้นได้ดีจริงๆนะคะ ใช้แบบนี้เลย แล้วก็ลูบ ส่วนไหนที่มันเยอะก็ใช้หลังนี่ มันจะช่วยทำให้หลังมือที่มีความเหี่ยวย่นในช่วงหน้าหนาวหรือส่วนไหนก็แล้วแต่ที่ขาดความชุ่มชื้นช่วยได้เยอะมากค่ะ เราก็จะซอกไปเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยซอกเข้าไปเลยเวลาที่เราใช้เครื่องสำอางพยายามซอกและนวดขึ้นไป เพื่อยกกระชับเช้าเย็นเราช่วยได้จริงๆนะคะ เคล็ดลับง่ายๆของมนมนใช้แค่เนี้ย แล้วนิวเวียเวลาใช้ตอนกลางคืนมนจะใช้วิตซีเสร็จและใช้นิวเวียเลยนะคะ พอตอนคืนใช้นิวเวียเสร็จแล้วก็จะนอนแป้งไม่ทา เช้ามาหน้าเราจากที่มีรอยย่นย่นมีรอยเหี่ยว ช่วงตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีรูขุมขนขุยขุยอ่ะใช้แล้วประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันอ่ะมันบอกเลยว่าอาการเหล่านั้นหายไปเลยแล้วในช่วงหน้าหนาวถ้าเราใช้ไปตลอดนะคะ อาการลอกขุยจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยมนมนใช้แล้วมนเป็นแบบนั้นกล้าที่จะพูดได้เต็มปากเพราะใช้มาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปีอ่ะ เนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเราชุ่มชื้นขึ้น หลายๆคนที่มีผิวมันอาจจะใช้อาจจะใช้แล้วแรกๆอาจจะมีสิวขึ้นนะคะ ลองดูใช้วิจารณญาณในตัวเราเองลองใช้ดูเพราะมนใช้ดีมนถึงบอกต่อมันเป็นเคล็ดลับหนึ่งที่ใช้ได้ดีในช่วงหน้าหนาว หลังจากเนี้ยมนก็จะลงกันแดด ผสมรองพื้นเลย แล้วก็จะช่วยทำให้หน้ามนเนี่ยชุ่มชื้นอยู่ทั้งวันเลยค่ะ หลายๆคนที่อยากจะมองหาเคล็ดลับลองไปหาซื้อมาใช้ดูเนี่ย แล้วก็ลองดูค่ะ มันทำให้เราแต่งหน้าแล้วหน้าไม่เป็นขุยอ่ะ ลงกันแดดไปหนึ่งหยดค่ะ กันแดดตัวนี้จะมีครีมบำรุงนะคะ ตอนกลางคืนสามารถที่จะใช้ได้เหมือนปกติเลยเหมือนครีมทั่วๆไปจะเห็นได้ว่านี่ ช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นหนึ่งเบอร์ เวลาที่ลูบไปนี่ใบหูตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ เวลาแต่งหน้าหน้าจะได้ไม่ลอย หน้าเราจะได้สวยเสมอกัน อย่างมือใหม่ถ้าสมมติว่าลูบแล้วมีความวอกมีความนี่นะคะมาแนะนำให้ใช้พับไข่ เกลี่ย เพื่อให้หน้าเราสวยเสมอกันค่ะ เนี่ย เท่านี้ มนก็อยู่ได้ในระหว่างวันแล้วค่ะ อันนี้มนทำแบบนี้และแต่งแบบนี้จริงๆในระหว่างวัน สองถึงสาม นาทีมนสามารถที่จะแต่งหน้าเสร็จและสวยแล้วค่ะ ส่วนใครที่อยากจะมองหาเคล็ดลับ ใช้เพื่อ ล็อกผิวในช่วงหน้าหนาวแนะนำไปซื้อที่เซเว่นได้เลย แต่ถ้าใครสนใจวิตซีกับโปรค่ะ โปรช่วงเดือนนี้ โปรต้อนรับปีใหม่วิตซีสำหรับช่วงนี้ฟังโปรโมชั่นดีๆค่ะ ซื้อหนึ่งลดเหลือจาก ห้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ ห้าร้อยห้าสิบ ถ้ารับสองขวดค่ะ รับวิซีสองขวดในวันนี้ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท แถมครีมบำรุงหน้าขาวใส แบบนี้หนึ่งกระปุกมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทฟรีไปเลยค่ะ สำหรับคนที่รับวิตซีเซรั่ม และส่วนใครที่จะรับวิตซีร่วมกับกันแดด เช่นกันค่ะ คู่นี้ปกติวิตซี ห้าร้อยเก้าสิบ กันแดด ห้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือคู่นี้ หนึ่งพัน บาท แถมครีมเอ็มบำรุงหน้าขาวใสไปอีกหนึ่งกระปุก ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีค่ะ และก็มีของแถมในกล่องซึ่งเป็นของแถมเซอร์ไพรส์ มนจะใส่ไปแทบทุกกล่องแทบทุกบ้านที่ได้ของแถมไปค่ะใครที่สนใจกับโปรดีๆอย่างนี้อยากหน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ในช่วงหน้าหนาวนี้ทักกันเข้ามาโปรโมชั่นดีๆค่ะ และสำหรับคนที่สนใจสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปดีๆของมนไว้นะคะสำหรับวันนี้เคล็ดลับหน้าเต่งตึงในช่วงหน้าหนาว ลาไปก่อน อย่าลืมไปซื้อนิวเวียมาใช้และใช้ชุดนี้ค่ะ ดีจริงๆ